สถาบันเทคโนโลยีจิตรลดาร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการสนับสนุนการปฏิบัติงานของบุคลากรทางการแพทย์ในการรักษาผู้ติดเชื้อโรคโควิด สิบเก้า วันนี้ที่สถาบันเทคโนโลยีจิตรลดาสำนักพระราชวังสนามเสือป่าเขตดุสิตกรุงเทพมหานคร บุคลากรและสมาคมศิษย์เก่าจิตรลดาในพระราชูปถัมภ์ร่วมกันประกอบอาหารกล่องจำนวน ห้าร้อย กล่อง ในเมนูผัดพริกแกงหมูและไข่ลูกเขย นำไปมอบให้แก่โรงพยาบาลเวชศาสตร์เขตร้อน โรงพยาบาลพระมงกุฎวัฒนะ และโรงพยาบาลสนาม ในสังกัดกระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม มหาวิทยาลัยหอการค้าไทย พร้อมมอบเจลแอลกอฮอล์ล้างมือ เพื่อร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการสนับสนุนการปฏิบัติงานของบุคลากรทางการแพทย์ ในการรักษาผู้ติดเชื้อโรคโควิด สิบเก้า อันเป็นการสนองพระราชปณิธานของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ซึ่งทรงดำรงตำแหน่งนายกสภาสถาบันเทคโนโลยีจิตรลดา ด้วยมีพระราชประสงค์ให้ประชาชนทุกหมู่เหล่า ช่วยเหลือเกื้อกูลกัน มีน้ำใจให้กัน โดยเฉพาะในยามที่คนในชาติประสบปัญหาต่างๆ